ต้องบอกว่า2พิธีกรคนนี้ค่ะสนิทสนมกันมานานนะคะหยอกล้อกันเป็นปกติค่ะหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแล้วก็ป๋องกพลนะคะที่เรามักจะเห็นว่าทั้งคู่มีประเด็นหยอกล้อกันบ่อยๆค่ะเคารพนับถือกันมากมากคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะพี่ป๋องได้มีการออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะมันมีบางช่วงบางตอนพูดถึงการที่สนิทกับหนุ่มกรรชัยมากเป็นพิเศษคือป๋องบอกว่าเอาจริงๆนะลึกๆเนี่ยผมไม่ได้ชอบเขาหรอกก็รู้อยู่ว่ามันกวนตีนน่ะเริ่มงานกับเขาตอนแบบว่ารายการชั่วโมงพิศวงตอนนั้นเขาเหมือนเล่นละครอยู่อ่ะก็เป็นนักแสดงเบอร์5เบอร์6นี่แหละไม่ใช่พระเอกไม่ใช่นางเอกหรอกไม่ใช่เพื่อนพระเอกด้วยย้อนไปดูผลงานเขาได้เลยแล้วเขาก็บังเอิญมาเจอผมในรายการผู้ใหญ่ก็มาฝากบอกนี่เอาน้องคนนี้มาได้ไหมเอาน้องคนนี้มาหน่อยเถอะผมแบบดูแล้วก็หน้าตาก็พอใช้ได้ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่หรอกตอนนั้นเขายังอ้วนอยู่เลยก็เลยได้มีการมาร่วมงานกันตอนนั้นเขาเพิ่งจะเริ่มเป็นพิธีกรเราเนี่ยเป็นดีเจมีประสบการณ์ทำวิทยุมาก่อนอยู่แล้วไงก็เลยมีการไปสอนเขาทุกเรื่องสอนในเรื่องของการมองกล้องบอกเฮ้ยไอ้หนุ่มมองกล้องนี้นะเวลาไฟแดงขึ้นเนี่ยมองกล้องนี้มันเก่งของมันสักตอนนั้นประมาณ50นั่นแหละผมมาเติมให้อีก50ทุกวันนี้เนี่ยอีกครึ่งหนึ่งมันมาจากผมอะผมกล้าพูดได้เลยถ้ามันดูอยู่ถามมาเลยว่ามันกล้าเถียงผมหรือเปล่าความสัมพันธ์คือเราเนี่ยสนิทกันจริงๆคือจริงๆอะรักกันนั่นแหละแต่ผมว่ามันไม่เคารพผมนะมันยังส่งไลน์มาด่าผมอยู่เลยความรู้สึกเราเป็นเรือจ้างแล้วก็ดันลูกศิษย์มาไกลถึงขนาดนี้เนี่ยก็อยากจะให้สำนึกบุญคุณกูหน่อยให้สำนึกว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นกรรชัยได้เพราะใครให้รู้ไว้ในใจก็พอไม่ต้องพูดอะไรเยอะซึ่งบอกว่าคู่นี้นะคะถึงขนาดที่จะว่าทวงบุญคุณก็ไม่เชิงอะไรค่ะเขาสนิทกันมากๆจริงๆเลยทีเดียวค่ะ